เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเดกรัตน์นะครับเราพบกันแบบนี้ครับทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวัน วันนี้เรื่องใหญ่หลังจากเมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งท่านนายกแถลงนะครับเรื่องของการเปิดประเทศมันมีรายละเอียดสำคัญอยู่สัก สามสี่ เรื่องเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเดินหน้าเปิดประเทศเนี่ยจุดไหนอย่างไรร้านรวงการเดินทางเข้าประเทศไทยทำยังไงแอลกอฮอล์ดื่มได้ไหมเหล้าเบียร์ขายได้หรือยังเปิดผับบาร์ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวไล่เรียงแล้วลงลึกในรายละเอียดกันสำคัญมากๆวันนี้ก้าวย่างสำคัญกับประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ครับเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งหลังจากที่พ่อตาไปตัดสินใจฆ่าลูกเขยและก็หลบหนีไปที่ต่างจังหวัด คงจำกันได้นะครับล่าสุดตำรวจไปควบคุมตัวได้แล้วครับครอบครัวลูกเขยยังทำใจไม่ได้ยืนยันเอาผิดถึงที่สุดเดี๋ยวตามความคืบหน้ากัน และวันนี้เรื่องใหญ่ในแวดวงสงฆ์เนี่ยยังอยู่ที่หลังจากที่พระมหาสมปองนะครับเท่นไลฟ์ Facebook เมื่อวานนี้ บอกว่ามีคนที่จะจ้องจับสึกวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยท่านเปิดใจว่าอะไรและที่บอกว่ามีกระบวนการเนี่ยหมายถึงใครสำนักพุทธว่ายังไงสำคัญมากๆโซเชียลก็แห่ที่จะ save พระมหาสมปองรวมถึงพระมหาไพรวัลย์ด้วยเดี๋ยวลงลึกกันนะครับเรื่องใหญ่ที่สุดวันนี้และเกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำและต้องนับว่าเป็นก้าวย่างสำคัญสำหรับประเทศไทยหลังจากเราเดินหน้าโควิด สิบเก้า มาเกือบสองปีเต็มเปิดประเทศไทยจริงไหมเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ
ผมได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนแน่วแน่ โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทย
ณวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อปาเข้าไปหมื่นกว่าแต่ยอด เอ ที เค ต่ำลงมา สองพัน เศษเมื่อวันนี้ เอ ที เค ประมาณสักหมื่นกว่าคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะ สถานการณ์ภาพรวมมันดีขึ้นหรือไม่นะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเราเราท่านท่านทั้งหลายเนี่ยในโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวเรารับแจ้งจากทางสำนักโฆษกที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าท่านนายกเนี่ยจะแถลงข่าวช่วง สองทุ่มครึ่งแล้วก็ขอให้ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจรับสัญญาณช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับปรากฏว่า ท่านนายกใช้เวลาอยู่สักเกือบเกือบสิบห้านาทีประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาที พูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศของนานาประเทศเขาอย่างเช่นที่อังกฤษอย่างเช่นที่สิงคโปร์นะครับเขาเริ่มรับนักท่องเที่ยวเข้าต่าง ต่างชาติเข้าประเทศของเขาแล้ว ทีนี้มันก็มีประโยคนึงมันมีช่วงช่วงหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเอาละ คงจะต้องเกาะรถไฟเที่ยวนี้ไปแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวรถไฟขบวนนี้ผ่านพ้นไปเนี่ยเราเกาะไม่ทันเกาะไม่ทันเสร็จปุ๊บเศรษฐกิจที่มันปิดมาเนี่ยเราจะลำบากไปมากกว่านี้เพราะที่ผ่านมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดเดี๋ยวเราเปิดพอเราปิดมันก็ดีขึ้นพอเราเปิดมันกลับมาระบาดวิธีการก็คือต้องเกาะรถไฟเที่ยวนี้ถ้าเปิดเรียบร้อยก็ต้องเดินหน้าควบคู่ไปกับมาตรการการป้องกันแล้วก็รักษาโควิด สิบเก้า ด้วยแต่ทีนี้มีจุดหนึ่ง คนตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่ท่านนายกแถลงเนี่ย มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งสำคัญมากๆคือในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผู้ที่อยู่ในประเทศของกลุ่มเสี่ยงต่ำนะกลุ่มเสี่ยงต่ำท่านนายกพูดเอาไว้ในแบบนี้ครับ
เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทาง และจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย หลังจากนั้น จึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระ เช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้
นี่ครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีสิบประเทศแรกซึ่งอยู่ในกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำผมสรุปสามสิบประเด็นให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเดินหน้าเปิดประเทศอย่างอิสระเสรีเลยนะครับสิบประเทศเนี่ยเขายกตัวอย่างมาห้าประเทศก่อนเดี๋ยวอีกห้าประเทศคงตามมามีทั้งอังกฤษสิงคโปร์จีนสหรัฐและก็เยอรมนีห้าประเทศนี้ก่อนนะครับห้าประเทศนี้ นักท่องเที่ยวปลายทางเนี่ยฉีดวัคซีนให้ครบตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ปลายทางประเทศเขาพอมาถึงที่สนามบินของเราสุวรรณภูมิมาที่ดอนเมืองก็ตรวจอีกรอบหนึ่งถ้าไม่พบเชื้อจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปตะวันออกไปได้หมดเลยไปได้เหมือนคนไทยเลยครับแต่ทีนี้คำถามคือแล้วประเทศอื่นล่ะนอกเหนือจากประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำแบบนี้ล่ะยังเข้าไทยได้ไหมเข้าได้ครับเพียงแต่ท่านต้องเข้ามาแล้วก็กักตัวสิบสี่วันตามรูปแบบเดิมอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขยับไปจากหนึ่งพฤศจิกายนนะครับไปหนึ่งธันวาคม เขาจะเพิ่มจำนวนประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำให้เพิ่มมากขึ้นอาจจะสิบอาจจะเพิ่มเป็นสิบห้าหรือเพิ่มเป็นยี่สิบก็แล้วแต่เดี๋ยวดูความคืบหน้าต่อไป ส่วนช่วงหนึ่งมกราคมปีหกห้า เขาจะเพิ่มจำนวนอย่างกว้างขวางเลยรอบนี้ ก็น่าจะแต่หลากหลายสิบประเทศด้วยกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ช่วงนั้นเป็นหลักให้ผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ไปก่อนเปิดหน้าเพื่อที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งจุดสำคัญวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยท่านนายกพูดเอาไว้ในแถลงการณ์เมื่อช่วงค่ำบอกว่า หนึ่งธันวาคมนะครับหลังจากที่ปิดมาพักใหญ่ ร้านรวงต่างๆผับบาร์คาราโอเกะร้านเหล้า สถานบันเทิงต่างๆ จะกลับมาเปิดแล้วแล้วก็ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ได้ด้วย รวมไปถึงร้านอาหารตามข้างทางต่างๆนะครับที่ห้ามขายแอลกอฮอล์มาใช่ไหมรอบนี้ก็เตรียมจะให้เปิดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้คนก็สอบถามกันว่าเอ้าแล้วพวกเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรต่างๆผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ เดี๋ยวไอ้มาตรการย่อยๆเนี่ยมันจะตามมามันจะมีการประชุมสบคชุดใหญ่เร็วๆนี้นะครับพวกเคอร์ฟงเคอร์ฟิวพวกการเดินทางข้ามจังหวัดแบบนี้เดี๋ยวมาแน่ๆเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้โครงการเราเที่ยวด้วยกันอ่ะมันเริ่มต้นแล้วปลายเดือนนี้ยังไงก็ต้องเดินทางไม่งั้นโครงการเป็นหมันแน่นอน คนตั้งคำถามกันว่าณวันนี้เมื่อช่วงค่ำเนี่ยที่ท่านนายกแถลงเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเกิดติดเชื้อขึ้นมาในช่วงปลายปีนี้หรือกระทั่งช่วงต้นปีหน้าจะทำอย่างไรนะครับฟังบางช่วงจากแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
เริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว ซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประเมินดูว่าเราจะรับมือ กับสถานการณ์นั้นอย่างไร เราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ เพราะว่าถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลาทอง ของการทำมาหากินไปอีกเป็นปีที่สองติดต่อกันผมคิดว่า ประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าใน สองสาม เดือนหรือสี่เดือนข้างหน้า มีสายพันธุ์ใหม่ ที่อันตรายมากๆขึ้นอีก แน่นอนว่า เราก็ต้องจัดมาตรการที่เหมาะสมและพอเหมาะพอดี มาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้
เนี่ยครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นับดีเดย์ถอยหลังคือหนึ่งพฤศจิกายนก่อนแล้วเราดูตัวเลขไปพร้อมกันว่าทุกอย่างจะกลับมาไหมเราหวังให้ไม่กลับมานะครับเพราะว่า ทรัพยากรต่างๆมันค่อนข้างจำกัดมากๆแล้วนะตอนนี้ด้วยเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนนี้ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระมหาสมปองนะครับเมื่อวานท่านไลฟ์ Facebook ตอนช่วงสักค่ำๆนะ และปรากฏว่ามันมีประโยคประโยคหนึ่งเนี่ยครับที่ท่านไลฟ์อยู่ร่วมกับพระรูปหนึ่งแล้วก็รวมไปถึง ท่านพระอาจารย์ไพวันด้วยมีจังหวะที่ท่านเนี่ย เหมือนกับเปิดใจเอ๊ะมีกระบวนการในการที่จะจ้องจับสึกพระอาจารย์อยู่หรือเปล่า เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้คุณเออนุศักดิ์ภูมิเทศทีมข่าวเราลงพื้นที่ครับ ไปหาพระอาจารย์สมปอง ซึ่งวันนี้ท่านไปเจิมร้านให้กับคุณอีทโปงลางสะออนนะก็ตามไปดักที่ร้านแหละครับ ท่านก็ยืนยัน ว่าที่เมื่อวานนี้ที่พูดถึงในไลฟ์เนี่ยไม่ได้อ้างถึงมหาเถรสมาคมนะเพราะเคารพพระผู้ใหญ่เสมอแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งองค์กรใดหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องหรือไม่ แล้วที่ผ่านมาก็มีบางท่านไปรายงานต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าในการไลฟ์ Facebook อาจจะไม่เหมาะสมในบางช่วง ซึ่งทางพศเขาก็มีหนังสือชี้แจงมายังท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้ มันมีบางช่วงนะครับที่คุณเอนุศักดิ์ไปพูดคุยบอกว่า เรื่องการรับบริจาคช่วยน้ำท่วมท่านก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าขัดต่อกฎหมายหรือเปล่า แล้วย้ำด้วยว่าไม่ได้อยากดัง ส่วนคำถามที่ถามต่อไปว่าแล้วจากนี้จะทำยังไงนะครับฟังจากท่านพระมหาสมปองครับ
ระวังมากขึ้นดูกฎหมายมากขึ้นไม่มีสายตรงมาไม่มีหนังสือมาเชื่อว่าท่านเห็นแหละแล้วเราก็อยู่ใน ใน limit ที่โอเคแหละถ้ายังไม่ดังแล้วทำแล้วดังเขาเรียกอยากดังหิวแสงก็ว่าไปแต่เนี่ยตอนมีชื่อเสียงแล้วอาตมาถึงมีศักยภาพที่จะไปช่วยที่นั่นที่นี่ได้
อ่าเนี่ยครับทีนี้ฝากฝั่งของโฆษกพศ สำนักพุทธนะครับคุณสิทธาบุญหงษ์บอกว่า ยืนยันว่าทุกอย่างนั้นอยู่บนเหตุบนผลของของตัวท่านเองรวมถึงทางสำนักพุทธด้วย ก็เชื่อว่าตอนนี้ทางออกก็คือ ยืนยันว่าไม่มีแรงกดดันจากมหาเถรสมาคม นี่นะครับ และย้ำด้วยว่าคนที่จะมีอำนาจสึกพระมหาสมปองได้คือท่านเจ้าวาดวัดสร้อยทองเท่านั้น สำนักพุทธไม่มีอำนาจ ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นฮะคือคนก็หยิบยกกระแสนี้มาพูดถึงกันอย่างเช่นนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ โพสต์ Facebook นี่ครับแล้วบอกว่ามหาสู้สู้มหาสู้ตาย และก็บอกได้ว่าหัวเราะสิมหาอย่าร้องไห้ เมื่อคิดจะยึดถืออารมณ์เอาการตลกขนองเป็นสรณะ ก็อย่าร้องไห้ว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เป็น Facebook ที่เขียนขึ้นมาจากอดีตพระพุทธอิสระนะครับ ก็แสดงความเห็นในทางตรงกันข้ามมาแหละ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับก็มากับเขาด้วยเหมือนกันหลังจากที่ไปลอยคอที่อยุธยาสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล บอกว่าพระมหาสมปองถ้าอึดอัดอยู่ไม่ไหวก็มาเป็นฆราวาสการเป็นพระก็มีสุขทุกข์ปะปนกันการเป็นฆราวาสก็มีสุขทุกข์เช่นเดียวกันการเป็นทุกข์เพราะเราไม่วางถ้าวางก็ไม่ทุกข์สุขและทุกข์จะอยู่กับเราตลอดไป นี่ก็คุณมงคลกิจก็ ก็มาอยู่ในกระแสนี้กับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ยืนยันโดยพระอาจารย์สมปองท่านก็เดินหน้าไลฟ์ต่อไปนั่นเองไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขยับไปที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับครอบครัวที่มีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยเป็นพ่อตานะและไปก่อเหตุฆ่าลูกเขยจนตายนี่แหละครับหลังจากนั้นก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นมาช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ปรากฏว่า คุณสมชายพันเอกแล้วก็คุณจำปีโอภาสพินิจ เป็นคุณพ่อและก็คุณแม่ของนายประเสริฐ ซึ่งเป็นคนเสียชีวิตนะครับ วันนี้ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ไปขอรับศพนายประเสริฐลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่สุพรรณบุรีครับ เจ้าหน้าที่เข็นร่างของลูกชายออกมาคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ทำใจไม่ได้ รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วยังไม่ได้ดูคลิปในช่วงเกิดเหตุด้วย แต่ย้ำนะครับว่าถ้าผู้ก่อเหตุคิดว่าหนีรอดก็หนีไป แล้วบอกด้วยว่าไม่ต้องการให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งเป็นพ่อตาเนี่ยนะ มางานศพลูกชายของตัวเอง แต่ถ้าเมียกับหลานของลูกชายอยากจะมาก็มาไม่เป็นไรครับเพราะหลานยังไงก็เป็นหลาน ทีนี้ผู้สื่อข่าวถามว่า มันมีกระแสข่าวบอกว่าลูกชายของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปบีบคอเนี่ยมันจริงหรือไม่เนี่ยนะครับลองฟังจากคุณคุณพ่อดูครับ
ก็เป็นห่วงว่าตอนนี้ว่าเมื่อเช้าว่าเขาโทรมาจะกล่าวว่าจะถามว่าจับได้อย่างหรือไปยังไงแล้ววันนี้ลืมก็เลยนั่งบนลูกคนนี้
ครับ เพราะว่าตัวของสมชายเขาก็ยังหนีอยู่
ใช่ใช่
ใจจริงก็อยากให้เขาเข้ามอบตัวเลยนะ
ถ้ามันแล้วถ้ามันจะนี่นี่คิดว่านี่รถก็ก็เอาที่จะต้องมอบตัวได้ก็ดีเถอะถ้านี่รถก็ก็นี่ไป
เมื่อช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าตำรวจนั้นไปตามจับกลุ่มตัวนายสมชายคนก่อเหตุที่เป็นพ่อตาครับ หลังจากโดนหมายศาลหมายจับกลุ่มที่ปทุมธานีนะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็หลบหนีไปที่พิจิตร มีรายงานว่าชุดสืบสวนสภ.สามโคกปทุมธานีควบคุมตัวแล้วก็นำตัวกลับมาดำเนินคดีที่สภ.สามโคกพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับจะมีการแถลงข่าวต่อไปเดี๋ยวตามความคืบหน้าในคดีนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับไม่น่าเชื่อนะครับมันมีมันมีบ้านอยู่บ้านอยู่หลังหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็อยู่กับเพื่อนใกล้ๆกับเพื่อนบ้าน แล้วมันมีทั้งมันมีทั้งอุจจาระมันมีทั้งสิ่งปฏิกูลต่างๆที่เขานำไปทิ้งเอาไว้ข้างๆบ้านแบบนี้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนครับ
ขอวิธีจัดการกับมนุษย์ป้าข้างบ้านหน่อยค่ะ ท่านใดพอจะมีวิธีจัดการให้หน่อยได้ไหมคะ คือเราไม่เคยบาดหมางอะไรกัน ไม่รู้สาเหตุอะไรเขาถึงต้องทำแบบนี้ ทั้งแมสที่ใช้งานแล้ว ฉี่และอึก็เอามาทิ้งข้างบ้าน ข้างรั้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร ใครพอจะมี
โอ้โหเราดูแล้วเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผู้โพสต์เนี่ยเขาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ซอยเทิดราชันแถวดอนเมืองครับ
ขอวิธีจัดการกับมนุษย์ป้าข้างบ้านหน่อยค่ะ
เอาคลิปนี้มาแชร์และก็บรรยายพฤติกรรมของเพื่อนบ้าน
ท่านใดพอจะมีวิธีจัดการให้หน่อย
เนี่ยมีทั้งแมสมีทั้งขยะมีทั้งปัสสาวะอุจจาระนี่ ซากขยะแบบนี้อย่างที่เห็นเอาไปทิ้งไว้ข้างกำแพงอะครับ มันก็เหม็นนะและสกปรกแบบนี้ วันนี้คุณกิ๊กนรพรพจำเนียนนะครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปติดตามครับไปพูดคุยกับคุณสศิภาเป็นเจ้าของโพสต์คลิปเมื่อสักครู่เนี่ย เธอก็ยอมรับนะว่าที่ผ่านมามีปัญหากับคู่กรณีจริง เมื่อสัก สามสี่ ปีก่อน เพราะคู่กรณีทิ้งขยะและถังขยะรั่ว และตอนนั้นน้ำขยะมันก็ไหลผ่านหน้าบ้านของเธอ แต่ก็คุยกันแล้วไม่เป็นผลในรอบที่แล้วนะ ทีนี้ฝ่ายคู่กรณีของของคุณของคุณสศิภาเนี่ย
ขอวิธีจัดการกับมนุษย์ป้าข้างบ้านหน่อยค่ะ
เขาปฏิเสธครับบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวหา
ท่านใดพอจะมีวิธีจัดการให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วก็บอกกับคุณกิ๊กนรพรว่า ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
คือเรา
แล้วต่อจากนี้ขอต่างคนต่างอยู่ ไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันแล้วครับ
ไม่ได้ทำไม่รู้เพราะว่า ของเขานั่นมันเอาเอากระดาษปิดใช่ไหมไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรอะ ไอ้พลาสติกก็ปิดแล้วก็เสร็จแล้วอะเขาเก็บขวดไว้ตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวป้าก็ไม่สนใจเพราะไม่ใช่กำแพงของป้าอ่า
คือไม่ได้เอาอะไรหย่อนลงไป
ไม่รู้ป้าป้าทำงานกลับมามืดป้าก็นอนแล้วป้าไม่เคยสนใจใคร
ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เกี่ยวข้องเลยป้าไม่เคยสนใจ
มีปัญมีปัญหากับข้างบ้านหรือเปล่า
มีมีมีเรื่องขยะนั้นก็ต้องไม่ไม่เคยมีอะไร
เรื่อง
อ๋อ
จ้ะ
ขยะคือคือที่เขาบอกว่าเราทิ้งแล้วมีกลิ่นไปที่บ้านเขาใช่ไหม
ฮะ ก็ทิ้งอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็ใส่ถุงทิ้งไงใช่ทิ้งไงล่ะขยะ
อ่า
ที่อื่นเขาก็ที่อื่นเขาก็มีกันแล้วไม่เห็นมีปัญหาเลยทำมาพอเราไม่ไม่ถูกกันไม่มีปัญหา
แล้วคุณป้าจะแก้ปัญหานี้ยังไงคะเนี่ยที่จะอยู่ร่วมกันได้
ป้าก็อยู่ต่างคนต่างอยู่อ่า
คิดว่าจะไม่คุยแล้ว
ก็ไม่คุยก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าป้ามาถึงป้าก็นอนแล้วป้าก็ไม่ได้นั่นเพราะกลับมาตั้งสองสามทุ่ม
อันนี้แกก็ยืนยันแบบนี้ว่าไม่ได้ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับทีนี้ไปฟังคนกลางกันบ้าง น้องกิ๊กไปต่อไปคุยกับเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าทั้งสองบ้านเขามีปัญหากันจริงๆครับ
เมื่อปีที่แล้วที่ทะเลาะกันใหม่ๆนะ
แต่ทุกครั้งเนี่ย ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก่อเหตุมีมัน
ก็มีปากมีเสียงกันบ่อยครั้ง แล้วก็บอกด้วยว่ามีหนึ่งคนซึ่งคือคู่กรณีคือคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยแหละ มักจะเอาอุจจาระมาราดต้นไม้หน้าบ้านจริง บ้านอื่นๆเขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันครับ
เขาไม่มีปัญหานะคือเขาทะเลาะแล้วเขาก็จบเลยเถียงกันเขาจบเลยเขามันเป็นคนด่าไม่เป็น
อ่า
เขาเถียงเถียงแล้วเขาเข้าบ้านไอ้นี่ก็อยากด่าอยู่ฝ่ายเดียวเอาขี้มาลดต้นไม้
อ่า
อ่า แมงวันนี่เกาะจนไอ้เนี่ยไอ้ไม่ไม่เห็นใบตะไคร้อ่ะ
เออ
แล้วถามว่ากลางวันน่ะไม่มีคนอยู่บ้านเขาไปทำงานกันแล้วใครที่เป็นฝ่ายดม ฉัน
ข้างบ้าน
คนเราไม่ถูกกันก็คือไม่ถูกกัน มันสมองหมดแล้วเหรอที่คิดได้แค่นี้
แต่ไม่ควรสร้างความเดือดร้อนให้
ใช่ถูกต้อง เอออย่ามาสร้างความเดือดร้อนเลยหยุดเถอะพอเถอะ
ร้อนใช่ไหม
เดือดร้อนสิฉันเหม็นฉันบอกเขาพูดกับฉันที่ไหน เออเขาก็โกรธเขาก็เคืองบอกขึ้น
นี่ครับล่าสุดหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของโพสต์ก็ไปแจ้งความและก็ไปแจ้งเรื่องที่สำนักงานเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปขอให้พูดคุยและจบลงด้วยดีนะ เรื่องราวการเผานั่งยางเกิดขึ้นอีกหลายครั้งด้วยกันนะครับหลังจากที่เมื่อหลายปีก่อนที่อุดรธานีคงจำกันได้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ของลำพูนนะครับ ชาวบ้านเขาไปเจอครับไปเจอกองกระดูกปริศนา ถูกเผานั่งยางที่ในป่าดอยม่อนฤาษีอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ทีนี้ปรากฏว่าวันนี้ทางพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผบ.ภูธรภาคห้านะครับบอกว่า
ก็ในขณะนี้นะครับเราได้ส่งกองพิสูจน์หลักฐานทำการตรวจที่เกิดเหตุ
ส่งกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ เพื่อไปเก็บหลักฐานต่างๆแล้วก็ไปดูยางรถยนต์มาตรวจสอบด้วย
ครับเก็บพยานหลัก
คือมันต้องไปดูครับว่าโครงกระดูกเนี่ยมันเป็นของคนหรือว่าของสัตว์ เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติเวชอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ
ขณะนี้ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่า น่าจะมีการหายหรือเกิดเหตุประมาณสองเดือนที่แล้วขณะนี้กำลังให้ฝ่ายสืบสวนได้ทำการขยายผลว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับมีใคร หายไปจากพื้นที่บ้าง
นี่ครับล่าสุดเนี่ยตำรวจที่สภ.นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับรับรายงานผลการตรวจหลักฐานจากทางนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลลำพูนแล้ว พบว่ากระดูกที่พบในกองถูกเผานั่งยาง ยืนยันว่าเป็นชิ้นส่วนของสุนัข ไม่ใช่ชิ้นส่วนของมนุษย์แต่อย่างใดแต่เดี๋ยวก็ต้องตามต่อไปนะครับว่า ทั้งหมดนั้น มีเฉพาะสุนัขจริงหรือไม่หรือว่ามีจุดไหนอย่างไรอีกด้วยนะครับ ขยับไปที่เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ที่นราธิวาสนะครับปรากฏว่ามีคนร้ายนั้นก่อเหตุลอบวางระเบิดทำให้มีหน้าที่มีเจ้าหน้าที่นั้นบาดเจ็บตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าคนร้ายอยู่ครับ โอ้โหเนี่ยครับมันเกิดขึ้นใจกลางเมืองนะใต้สะพานลอยอยู่ที่อำเภอบาเจาะนราธิวาสครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับรถตำรวจวิ่งมาและปรากฏว่าพอถึงใต้สะพานลอยจังหวะนี้จังหวะนี้นี่แหละครับ ระเบิดนั้นถูกวางไว้อยู่ที่ขอบแนวถนนริมถนน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงสองทุ่มเมื่อคืนเนี่ยครับทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถคันเมื่อสักครู่คันนี้คันนี้นะครับบาดเจ็บเล็กน้อยมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็หูอื้อนะครับ ทั้งหมดมีสี่นายด้วยกันแต่ว่าตามรายงานบอกว่ามีชาวบ้านหนึ่งคนครับถูกลุกหลงโดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทราบชื่อคือคุณซะโรฮัมรีฮิเลาะนะครับ ส่วนตัวรถคันเมื่อครู่เนี่ยกระจกแตกนะด้านซ้ายเป็นรูพรุนดูอีกรอบหนึ่งแรงมากนะครับแรงมากนะ แล้วยางล้อรถด้านซ้ายแตกด้วยครับ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยตำรวจกับชุด อี โอ ดี นะครับเก็บกู้วัตถุระเบิดลงพื้นที่ครับ ร่องรอยที่เกาะกลางถนนเนี่ยมันมีสะเก็ดระเบิดเป็นหลุมลึก แล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบเอาไว้ใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิกนะ หนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม แล้ววิธีการเนี่ยวิธีการเนี่ยนะครับเขาจะใช้การจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร เกลื่อนกระจายตามพื้นที่ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ แล้วก็มีเศษซากต่างๆอยู่ที่ถังขยะเทศบาลตำบลไซสีเขียวด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยบ้านของชาวบ้านสี่หลังในพื้นที่ตรงนั้นนะ ถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณกระจกหน้าบ้านแตก หลังคาเป็นรูโหว่กระจัดกระจายอย่างที่เห็นครับ มีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ เพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่เคยก่อเหตุวิสามัญกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอบาเจาะนราธิวาสไม่กี่เดือนนะครับและตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบเสียชีวิตไปทั้งหมด ห้ารายด้วยกัน เดี๋ยวตามความคืบหน้าการพิสูจน์ทราบเชื่อมโยงทางคดีต่อไปด้วย ทีนี้เรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นหลังจากที่มันเป็นกระแสมาในช่วง สองสาม วันนะครับบอกว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ย เอ่อเขาใช้วิธีการคือว่าไปแลกเป็นเงินสดบ้างตามร้านค้าต่างๆบ้างร้านค้าเขาลงทะเบียนไปเป็นล้านล้านกว่าร้านค้านะครับทีนี้มันมีหนังสือ มีจดหมายเนี่ยไปยังร้านค้า สองพันเก้าสิบเก้า ราย ขอให้คืนเงินแต่ละร้านก็จะคืนเงินไม่เท่ากัน แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมต้องคืนนี่ครับ คืนภายในสามสิบวันล่าสุดโฆษกรัฐบาลนะครับ คุณธนกรวังบุญคงชนะออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวทั้งหมดแล้ว ก็ย้ำแล้วครับว่านี่ทั้งหมดมีทั้งหมด สองพันเก้าสิบเก้า ราย เข้าข่ายการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโครงการ ทีนี้ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาชี้แจงเนี่ย ก็มีอีกหนึ่งท่านก็คือคุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลนี่แหละครับบอกว่า
กรณีโรคติดต่อในสถานการณ์ปกติ
ร้านค้าที่เข้าโครงการเราชนะเราชนะนะเราชนะ
ออกจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงพูดง่ายๆก็คือว่า
ทำผิดเงื่อนไขโครงการรัฐ
ในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดร้ายแรงเนี่ยเขาก็ต้องออกพรกฉุกเฉินซึ่ง
จะได้รับหนังสือเรียกคืนแบบนี้ แต่ว่าสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ภายในสิบห้าวันนับจากวันที่ได้รับหนังสือพูดง่ายๆสมมุติว่า รับจากวันที่หนึ่งก็ยื่นได้ถึงวันที่สิบห้าแบบนี้ คือมันมีมันมีเงื่อนไขอยู่หลายอย่างเหมือนกันเช่น ต้องเป็นร้านค้าที่ไม่เป็นนิติบุคคลนะต้องมีการแลกเป็นเงินสดอะไรต่างๆแบบนี้อยู่หลายข้อแต่ว่ายื่นอุทธรณ์ได้นะครับแต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอย่ายึดคืนเลยจะเป็นการดีที่สุดด้วยแต่อุทธรณ์ต่อไปได้นะครับ ผมขอพักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาเราจะให้ความสำคัญกับภาวะน้ำท่วมอย่างหลายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่และก็รวมไปถึงเนี่ยพายุที่มันจะมาอีกลูกหนึ่งเร็วๆนี้หลังจากไลออนร็อกดูจะอ่อนกำลังลงไปและจะพาลงพื้นที่ไปที่สองวัดผมจะพาไปที่สองวัดที่ปทุมธานีน้ำมันท่วมแล้วน้ำมันดำมากๆจนชาวบ้านที่นั่นหวาดกลัวมันเกิดขึ้นเพราะอะไรติดตามช่วงหน้าครับ เปิดมิติใหม่แห่งแสงสีด้วยเทคโนโลยี แอล จี โอ แอล อี ดี เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ